เพื่อนๆมื้อนี้เมนูผัดไก่ซอสมะเขือเทศผสมกับน้ำกะทินะคะทุกคน เดี๋ยวเฮามาเตรียมตั้งกระทะกันเลยค่ะทุกคน ใส่น้ำมันลงไปค่ะเพื่อนๆบ่ต้องใส่หลายนะคะ ใส่พอให้เอ่อเจียวน้ำมันหอมนะคะ เจียวหอมนะคะ เดี๋ยวรอให้ไฟเดือดก่อนค่ะเพื่อนๆ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็สิมาใส่นี่เลยค่ะ ใส่หอมกับกระเทียมลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดให้หอมค่ะทุกคน ผัดให้เหลืองนะคะ กระเทียมเฮากันเหลืองได้ที่หอมแล้วค่ะทุกคน ครีมมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ใส่เพื่อให้รสชาติเอ่อเข้มข้นขึ้นและกะสีสันสวยงามนะคะหมอแกนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆผัดให้หอมค่ะทุกคน ผัดแล้วเฮาก็ตามด้วยเนื้อไก่ค่ะเพื่อนๆคะอันนี้เป็นเนื้อสะโพกนะคะ เพราะว่าพี่บัวบ่ชอบเอ่อผัดเนื้ออกนะคะ พี่บัวชอบใส่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะทุกคนใส่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคะใส่ลงไปเลยค่ะปุ๊บอืมผัดไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะผัดไก่ก่อนนะคะเราก็จะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆให้ไก่สุกนะคะทุกคนเอาละค่ะเพื่อนๆไก่เฮากะเริ่มอ่าเริ่มหดตัวลงไปแล้วนะคะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆพี่บัวสิใส่เกลือหิมาลัยนะคะ เป็นเกลือที่ดีเกลือคุณภาพค่ะทุกคน ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนชาหนึ่งค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศเราสิใส่ไปเลยนะคะทุกคน มะเขือเทศนี่ต้องต้มให้เปื่อยนะคะ เพื่อรสชาติเข้มข้นขึ้นค่ะเพื่อนๆคะ รสชาติจะได้เข้มข้นนะคะทุกคน ตามด้วยแอปเปิลค่ะเพื่อนๆคะ แอปเปิลหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้มเวลาเราต้มแกงไปแอปเปิลก็สิเปื่อยนะคะทุกคน เปื่อยแล้วรสชาติสิออกจากแอปเปิลโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะทุกคน เพราะว่าแอปเปิล เอ่อ มันจะมีรสชาติแอปเปิลเขาจะมีรสชาติหวานแล้วนะคะ แอปเปิลต้นบ้านเฮาเองค่ะเพื่อนๆ พี่บัวก็ติดตามไปด้วยรสดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ใส่ไปเลยค่ะ คนสักนิด ตามไปด้วยกะทิ หนึ่งกระป๋องค่ะทุกคน หาคิดว่าน่าจะเดี๋ยวกัน จะกำนี่ ใส่กะทิลงไปค่ะเพื่อนๆ บ่ต้องใส่น้ำเลยค่ะ เพื่อให้ซอสสิซอสสิเข้มข้นนะคะ กะทิของเฮาก็มีสี่ร้อยกรัมค่ะทุกคน สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ คลิปนี้ยาวจักหน่อยเด้อค่ะทุกคน คนไปค่ะเพื่อนๆ เป็นไรคะสีสันน่าทานบ่คะทุกคนคะ คนไปเลยค่ะ อืม อือเมนูนี้เฮ็ดยามใดเข้าเบิดหม้อทุกทีค่ะเพื่อนๆ คุณที่รักกับลูกกับลูกแซ่บมากชอบมากนะคะ เมนูนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวรอให้ ให้แกงสุกแป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้ยเพื่อนๆ ตอนนี้กะไก่เฮาก็สุกแล้วนะคะทุกคน แอปเปิลเฮาก็กำลังเปื่อยค่ะทุกคน ต้องเฮ็ดให้แอปเปิลต้องต้มให้แอปเปิลจนเปื่อยนะคะ เพื่อให้ ความรสชาติจากแอปเปิลออกมานะคะ พี่บัวบ่ชอบคอกใส่น้ำตาลนะคะทุกคน ในระหว่างนี้เฮาก็สิใส่คะน้าลงไปค่ะ เพราะว่าพี่บัวมีคะน้านะคะเพื่อนๆ ใส่คะน้าลงไปค่ะ คะน้าพี่บัวก็ต้องต้มให้เปื่อยนะคะ เพราะว่าพี่บัวสิบ่ผัดสดเอ่อผัดแบบบ้านเฮา เพราะว่าแฟนพี่บัวฟันบ่ดีเด้อค่ะทุกคน <laughs> ถ้าเพื่อนๆอ่าสิใส่คะน้าก็ใส่ตอนปรุงได้นะคะ คนลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นหยังพี่บัวจังใส่คะน้าเอ่อที่หลังนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคะน้าเพิ่นสิเปื่อยเร็วค่ะสามนาทีปกติคะน้าก็สิเปื่อยแล้วนะคะทุกคน อืม หน้าตาดีเหมือนคนทำเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มะเขือเทศก็เปื่อยแล้วนะคะทุกคน รอให้แอปเปิลเปื่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็สิมาซิมกันเลยค่ะทุกคน ชิมเบิ่งรสชาติตามใจชอบนะคะเพื่อนๆ อืม ป๊าด perfect ค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย perfect ยังขนาดแซ่บ รสชาติกลมกล่อมขนาดเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆนะคะทุกคน ฝรั่งชอบชอบค่ะแฟนพี่บัวนี่ชอบหลายกับลูกชายนะ เดี๋ยวเราสิต้มไปจักหน่อยนะคะเพื่อนๆเคี่ยวให้แอปเปิลเปื่อยก่อนนะคะ เพื่อนๆคะอาหารมื้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเพื่อนๆปิดแก๊สได้ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เพื่อนๆคะเบิ่งไกลๆนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ ไก่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะทุกคน พี่บัวชอบผัดชิ้นใหญ่แบบนี้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวพี่บัว เอ่อ เป็นกล่องกันนะคะ <laughs> ขอบคุณในการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณในการรับชมนะคะทุก ขอบคุณ ที่รับชมคลิปพี่บัวให้จบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ